สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำนะคะสำหรับยูกิ เพ็ญผกา นางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับยูกิ เพ็ญผกานะคะ แล้วก็นกพงศกรเนี่ยได้มีการไปร้องเพลงนะคะ รับเชิญกับทางคณะหมอลำเพชรลำเพลินนั่นเอง ในครั้งนี้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็ได้เตรียมโชว์หลาย ๆ โชว์นะคะ มีเพลงเพราะๆเนี่ยนะคะ ไปให้แฟนๆเนี่ยได้ฟังกันนั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งโชว์นะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นโชว์เซอร์ไพรส์แฟนๆเลยก็ว่าได้สำหรับครั้งนี้ เพราะว่ายูกิ เพ็ญผกานะคะกับแม่พร ภิรดีเนี่ยก็ได้มีการร้องเพลงร่วมกันนั่นเองสำหรับเพลงดังอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงลำเพลินเต้ยเสดิร์ดนั่นเองนะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีการร้องคู่กันนั่นเอง แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ เพลงด้วยสำหรับเพลงลำเพลินเต้ยเสดิร์ดเนี่ยนะคะ เป็นเพลงที่ถือได้ว่ายูกิเนี่ยเธอนะคะก็ได้เอามาร้องในหลาย ๆ โชว์เลย ซึ่งเธอเนี่ยนะคะก็ได้ร้องในสไตล์ของเธอ แต่ว่าครั้งนี้นะคะก็ได้มาร่วมร้องร่วม featuring ร่วมกันกับแม่พรนะคะ ก็เลยทำให้เพลงนี้เนี่ยออกมาในเวอร์ชั่นที่น่าประทับใจมากๆเลย แล้วก็ยังได้เห็นถึงความน่ารักของคู่แม่ลูกเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับแม่พรกับยูกินะคะ เรียกได้ว่าแม่พรเนี่ยก็ให้โอกาสยูกิมากๆเลย แล้วก็ยังคอยดูแล support อย่างดีมากๆ ถ้าใครนะคะที่แบบว่าได้ติดตามเป็นคลิปเบื้องหลังนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าพี่ๆของทางคณะหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยเรียกได้ว่า support แล้วก็ดูแลยูกิเป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ให้การต้อนรับเธอเนี่ยอย่างดีมากๆเลย แล้วก็แฟนคลับนะคะของทางคณะหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่ารักกันทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ในกลุ่มปิดเนี่ยก็มีการพูดคุยทักทายกันนั่นเองนะคะแล้วก็ยังให้การต้อนรับแฟนๆนะคะของเสียงวิหคเป็นอย่างดีเลย เรียกได้ว่าน่ารักนะคะ ทั้งแฟนคลับ แล้วก็ทีมงานของทางคณะหมอลำเพชรลำเพลินด้วยจริง ๆนะคะสำหรับยูกินะคะ ก็เรียกได้ว่าแม่พรเนี่ยเป็นไอดอลของเธออีกคนนึงเลยก็ว่าได้ แม่อุ้มนะคะก็ยังได้มีการเปิดเผยด้วยว่าตอนเด็กๆเนี่ยนะคะ ก็พายูกิเนี่ยไปดูหมอลำนะคะ ไปดูแม่พรเนี่ยอยู่หลาย ๆ ครั้งเลย ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ดีใจจริง ๆ ที่ได้พาลูกสาวเนี่ยนะคะ มาร่วมขึ้นบนเวทีของเพชรลำเพลินนั่นเอง แล้วก็ทางคณะหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ แม้ว่าจะตั้งวงได้ไม่นานนะคะ แต่ว่าความยิ่งใหญ่อลังการไม่ว่าจะเป็นดนตรีแสงสีเสียงเวทีอะไรเนี่ย หลายๆ คนเนี่ยต่างชื่นชมนะคะ ว่าไม่เหมือนหมอลำตั้งใหม่เลย ก็คือแบบว่าเต็มที่แล้วก็มีความยิ่งใหญ่อลังการจริง ๆนะคะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะก็น่าเสียดายมากๆเลย ที่น้องนีน่าอภัสรานะคะ ที่เธอเนี่ยชื่นชอบพี่ยูกิมากๆเลยเนี่ยไม่ได้มาร่วมงานนั่นเองนะคะ เนื่องด้วยน้องเนี่ยเรียนอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเอง แล้วเหมือนว่าน้องเนี่ยนะคะก็จะต้องแบบว่าขาดเรียนอะไรต่างๆ แล้วทีนี้เนี่ยเหมือนว่าทางคณะหมอลำเพชรลำเพลิน ก็จะต้องรีบลงไปเล่นที่กรุงเทพนั่นเองก็เลยแบบว่าไม่สามารถไปรับไปส่งน้องได้ก็น่าเสียดายจริงๆ แต่ก็เชื่อว่าน่าจะไม่มีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวอย่างแน่นอน ก็น่าจะมีครั้งหน้านะคะ ที่เราเนี่ยอาจจะได้เห็นยูกิเพ็ญผกานะคะ แล้วก็หมอลำเพลินน้อยนะคะ อย่างน้องนีน่าอาภัสราเนี่ยได้มีการมาร้องเพลงคู่กันอย่างแน่นอน ก็อยากจะเห็นโมเมนต์เหมือนกันนะคะ ว่าตอนที่น้องนีน่าเนี่ยได้เจอกับพี่ยูกินะคะ ที่เป็นไอดอลของเธอเนี่ยเธอจะดีใจขนาดไหน เพราะว่ายูกินะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็ยังสามารถสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ได้ต่อไปด้วยเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าภูมิใจมากๆ เพราะว่ายูกินะคะ เธอก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพี่ๆในวงการหมอลำหลายๆ คน ครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ยังเป็นโอกาสที่เธอเนี่ยจะได้ส่งต่อนะคะให้กับรุ่นน้องๆ รุ่นเด็กเล็กๆ นั่นเองนะคะ แต่ก็เห็นว่ายูกินะคะเป็นนางเอกหมอลำที่มีแบบว่าเด็กเล็กๆนะคะ ที่แบบว่ามาดูหมอลำกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยชื่นชอบเธอเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นคนยิ้มเก่งนะคะแล้วก็แบบว่าดูเข้าถึงง่าย เด็กๆเนี่ยก็เลยชอบนั่นเองนะคะ และนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวความประทับใจที่เราเนี่ยก็ได้มาพูดถึงกันนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ